นะฮะอยู่ใกล้ๆบ้านของคุณเบียร์ ตื่นกระโถนนะฮะ พระอาจารย์ถ้าหากว่าอยากจะเมตตาธรรมหรือว่าอยากการให้อภัยเนี่ยพระอาจารย์ไปเยี่ยม คุณเบียร์ตื่นกระโถนตื่นธรรมตรงใกล้ๆนี้ไหมฮะ มีเวลาไหมครับไปเยี่ยมเขาหน่อยอยากอยากเห็นว่า เราเนี่ยไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแล้วเราให้อภัยเสมอ แต่ถึงวันนี้เนี่ย หลายฝ่าย หลายฝ่าย ก็ ก็คือเข้าใจและรับรู้เจตเจตจำนงซึ่งกันและกันแล้วว่าอย่างคุณเบียร์เนี่ยเขาก็ปรับตัว
พร้อมจะฟัง
นะฮะแก้ไขปรับปรุง
พร้อมจะฟังหรือยังทีนี้
นะฮะมาเยอะเหมือนกันนะฮะเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองมาเยอะเหมือนกันวันนี้ผมเองก็ถูกกระทำได้รับผลกระทบมากพอสมควรหากว่าเส้นทางทั้งสองเนี่ยมันจะมาบรรจบกันผมก็ยินดีนะอาจารย์ที่แนะนำเมตตาให้อภัยแต่การให้อภัยเนี่ยมันควรที่จะได้เจอกันได้พบกันได้คุยกันได้มองตาได้มองตา